เห่อเขาหน่อยไปหน่อยแล้วเซ็นทรัลพาร์คนี่ล้างท้องรอได้เลยจ้ะหนึ่งนะครับเราจะไปถ่ายรูปวันนี้เหลี่ยมนิยมครับ ใครมาก็ต้องมีมาเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมบันไดเลื่อน <laughs> สวยดีนะ ร้านนู้นคิวเยอะนะเจ้าดังของคัตสึมิโดริจ้า แต่วันนี้อดไว้ก่อนนะโอมากาเสะหัวละ 2,700 2,800 เนาะ อ๋อร้านเยอะมากปวดหัวเลยครับผมอยากกินอะไรเลือกเอาเลยชั้นหนึ่งจะเป็นสตรีทฟู้ดนะครับชั้นบนก็ต้องรอคิวกันเยอะเลยครับผม ข้างล่างนี่ซื้อได้เลย กินไม่ไหวแล้วค่ะ เยอะเหลือเกิน มิชลินล้วนๆเลยซอยนี้ ได้แล้วจ้าบะหมี่ก้ามปูไหนไหนก้ามปูอยู่ไหนนี่เหรอนี่อันนี้ของเด็กฝึกงานนะจ้าอันนี้เท่าไหร่นะ
116 บาท
116 บาทแกกระจอกแกเจอฉัน380ชั้น6ที่ไปการ์เด้นครับ ไปไหน
กายวอล์ก
สกายวอล์กอะไรบ้าแล้ว
<laughs> ไปไหน
สวนจ้า เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับผมเรียกดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแล้วกันนะโน่นโน่นโน่นมีทั้งคนไทยมีต่างชาตินะครับผมมีโน่นนั่นนี่นะ มีผีบ้าด้วยผีบ้านอน <laughs> ผีบ้านอนด้วย วิวก็น่าจะดีนะจ๊ะนี่ตอนนี้บ่าย 3นะบ่าย 3ใช้ได้อยู่ โยโย่ประชากรเยอะมาก
สวยมากค่ะ
ข้างล่างเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะจ๊ะรถใต้ดินเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวนลุมนะใช่ไหม
ใช่
สวนลุมสวยสวยเห็นไหมนี่นี่ว้าว แล้วนี้ นี่ สวนนะจ๊ะ เหลี่ยมนี้ครับผมเหลี่ยมพิมพ์นิยมนะจ๊ะต้องมาก็ต้องมามุมนี้นะจ๊ะ โอ้โหนึกว่าอยู่เซ็นทรัลพาร์ค ที่นิวยอร์กครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนี่เลยครับผม เซ็นทรัลพาร์ค สีลมนะเอ้ยดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแล้วกัน เราอยู่ที่กรุงเทพครับผมไม่ใช่นิวยอร์กนะจ๊ะไหน อากาศดีโอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็สวยดีนะ เมื่อกี้ก็รอบนึงแล้วอ่ะ จะวนทำไม โอเค ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมนะครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเดินตั้งแต่ข้างบนยันมาถึงชั้นนี้นะครับผมสุดแล้วนี่สุดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับผมครึ่งชั่วโมงครับผมโดยประมาณนะใครเดินได้ก็เดินครับผม กินอะไรเข้าไปเนี่ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย